ไปแล้ว
มาแล้ว ไปตีโลมา โอ้โหมังคุดยักษ์ถ้าไรวินล่วงไปจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหดูดิ ปลาหมอยักษ์ทะเล
Wynn and Laa Family.
โอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Wynn and Laa Family นะครับวันนี้ ไรวินไลลาอยู่ที่ไหนกันเอ่ย นี่เลยครับอยู่ที่ โอเอซิส ซีเวิลด์ จันทบุรีนะครับรอบแสดงรอบแรก9 โมงเช้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยฮะวินนี่ไงมาแล้วโอ้โหนี่โลมาน้องโลมาอยู่นี่เลยมาต้อนรับเลยวินเลยวิน นี่ครับน้องๆปลาโลมาสีชมพูมาแล้วนี่มาใกล้ๆเลยนี่ไงโอ้โหโชว์ใหญ่โชว์ใหญ่เลยโอ้โห ดูดิสีชมพูด้วย โชว์ใหญ่เลยนี่ตัวหนึ่งตามกันมาเลยตามมาติดๆเลยอยากแสดงแย่แล้ว มาแล้ว กำลังจะเปิดแสดงแล้วครับ นี่คนที่จะตื่นเต้นอยู่นี่นี่เลยวินตื่นเต้นเปล่าวิน เลยวินดูอ้าวบอกเพื่อนๆเร็ว
นี่แหละค่ะ คู่นี้ 3 2 1
มาแล้ว
อันโดด
ว้าว
โว้
ว้าว
สัญญาณมือนะคะ เอาปรบมือให้หน่อย
นี่โลมาตีกลองนะครับเด็กๆ
เชโอเชโอเชโอ
ใช่ โลมาตีกลองเลยนะ up and down แล้ว
ยายายา
โ
โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยสายหน่อย
ยกไหนโอ้โหโยกใหญ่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  โยกใหญ่โยกใหญ่โยกใหญ่วินสนุกเปล่าวิน สนุกเปล่าวิน สนุกมากเลยโอ้โหเลยวินไม่พูดเลย
เช็ค
นี่
โอ้โห
เล่น
9 ขวบค่ะ
โอ
โอ้โห ที่ตอนนี้ค่ะ
้ ว้าวสองห่วงครับสองห่วงเด็กๆเป็นไงสนุกไหมอ้าวไรวินได้ยินเสียงหมอลำไม่ได้เลยนะ โยโยโย
ลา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 
เออ
ลาลาลาน้อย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 
นะ ลูกบอลเยอะเลย
น้อยน้อย น้อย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 ชาดาชาดาชา
เต็มเลยเต็ม
ดิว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 โอ้ ช่วยเราง่วงอยู่พอดีเลยค่ะเย็นไว้เดี๋ยวให้นอน
เดินแล้วโลมาเดินโลมาเดิน
ดีดีดี ดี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 
มาเล่นลูกบอล โอ้ส่งด้วย
มาเลยครับ สวยครับปรบมือให้สิงห์สมุทรครับ
มาแล้ว โอ้นี่ชื่อสิงสมุทรนะเก่งมากเลยโอ้โห
โอ้พี่สิงห์สุดยอดคนนี้ค่ะที่จะถ่ายรูปกับเราด้วย คนนี้ชื่อน้องสิงห์สมุทรโลมา
ครับ สิงสมุทร
pink dolphin สีชมพูค่ะ
โลมาสีชมพูครับ
เรียบ โอ้โห
เตะบอลเตะบอล
จาระจาระ
เตะบอล
จาระ โอ้ยโอ้โห ดี จาระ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 จาจาหาง
ดูปลาโลมาเตะบอลสูงเลย
โอ้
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 โอ้สุดยอด ต้ม
ขอบคุณค่ะ
โลมากระโดดปีนเลยปีนเลยอยากเห็นอยากเห็นปีนเลย
ดาดีดำดาดีดาดีดาดีดาว
นี่เรือมาแล้ว
ดาดีดำดาดาดา อ้าวเรียบร้อยขอบคุณค่ะในปลาน้อยเป็นอาหารของกุ้งปูค่ะปลาตัวเล็กๆและปลาตัวเล็กๆก็เป็นอาหารของโลมาอีกทีหนึ่งโอ้ชอบโอ้และเค็มวัว
โอ้ยพ่นน้ำโลมาพ่นน้ำ โลมาพ่นน้ำวิน โลมาพ่นน้ำนู่น นี่โดดอีกแล้วพ่นน้ำแล้วนู่นโลมาจุบปุกว่าโน่นโน่น one
โอ้ ขอบจูบปากได้ไหมโอ้โห จูบปากซะด้วยเอาที่มือก่อนแล้วกันนะ
two three สุดยอดสุดยอดโดดสูงเลยครับนิ่งก่อน
ห้ามลอกเลียนแบบนะอายเขาไม่เนี่ยโวยวาย
ปิ้ว
เอาละ ฟังเพลงนี้เชิญค่ะ
มาแล้ ว โอ้ใส่แว่นตาด้วยน้อง นี่
หัวเข้าไปปากปากปากไอ้แม่ให้นางหัวปากปากปากเปิดนางหัวแห่งหัวแห่งหัวรักกันเลยนะ
ไปปาปาปา โย โอ้โหร้องร้องใหญ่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 
ดีดี
โอ้นอนแล้ว โอ้ โลมานอน
คุณซ้อนค่ะคุณซ้อนนอนค่ะ
โอ้ นอน
ลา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 
โอ้นอนนอนนอน
โอ้ย
นอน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 
แฮปปี้จู
เต้นใหญ่เต้น
ดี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  事情
โดนจะขึ้นมาแล้ว
lie down
มาแล้วโลมาปากขวดสีชมพู
นวด
นวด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 โอ้โหนวดใหญ่เลย
นวด นวด เอาปรบมือให้คุณหมอค่ะ นอนน้อยอาปา
มาแล้ว
ลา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 
ดูนะสไลเดอร์นะ
โกโก้การอุ้มลูกแล้วเดินเชิญชม อ๋อนอู
ด สกีไปแล้ว
นไปแล้ว
มาแล้ว โอ้สกีโลมา มาแล้ว
โอ้ เปร
โอ้
และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้เป็นที่ 3 ติดต่อได้เลยนะคะ
ขอวิดีโอ ได้ครับ นี่ปลาโลมาก็จะมีปลาโลมาหัวบาดนะครับ หัวบาดก็คือปากจะไม่แหลมนะครับ เด็กๆ นี่ส่วนนี้จะเป็นโลมาปากขวดสีชมพู นั่นเองโอเคครับ เอาไรวินไม่ลงเดินแล้วโอ้โหนี่เงาะใหญ่มาก เงาะใหญ่มากจริงเลยลากินดิล่ะ
Nope.
โอ้โหเงาะใหญ่จริงๆไหนเดินเข้าไปดูข้างในกันที่มีอะไรบ้าง ว้าววินช้าง ช้างอะไรอยู่ในป่าเนี่ยวิน มีช้างมาอยู่ในป่าด้วย โอ้โหตัวนี้นอนเลย ตัวนี้ยังนอนอยู่ โอ้โหนี่ช้างวินขี่ช้างเร็ววินขี่ช้างจับตั๊กแตนได้เปล่ามีตั๊กแตนเปล่า โอ้โหละช้าง นี่เลย ไปดูข้างในมีอะไรมั่งไหน นี่ โอ้มีป้อนนมปลาคาร์ฟด้วย ท่องนาทีให้อาหารกวางไปตรงไหนก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เจอเงาะแล้วนี่พ่อเจอทุเรียนอยู่ในป่านี่ไง โอ้โหทุเรียน วิน ทุเรียน ทุเรียน ว้าว ใครชอบโอ้โห อย่าจำนะระวังหนามนะหนามทิ่มนะโอ้โห นี่ทุเรียน นี่พ่อว่ามันต้องมีผลไม้อะไรอีกแน่เลย โอ้โหมังคุดยักษ์โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ยวินพี่เลลาจะกินหมดไหม ไปพี่เลลาแล้ว
มันใหญ่มากเลย
โอ้โห เมื่อกี้พ่อเจอช้างแล้วพ่อเจอช้างแล้วพ่อว่ามันต้องมีสัตว์ป่าอีกแน่ มันต้องมีสัตว์ป่าอีกแน่เดี๋ยวหาก่อน อู้เจอยีราฟแล้วเลยล่ะ นี่เลยวินไปเจอยีราฟแล้ว โอ้โหมีแม่กับลูกยีราฟอยู่นี่ เดี๋ยวนะ โอ้โหเจอยีราฟเราจะเจอสัตว์อะไรอีกไหมเนี่ย ฮะ ไหนพ่อหาดูก่อนนะหาดูก่อน มีอะไรอีกเฮ้ยวิน มีกวาง ไปเร็ว ดูกวางดิ เฮ้ย กวางหรือม้าเฮ้ย มันมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โหเป็นตัวลานี่เองโอ้โห นี่มาแอบอยู่ในป่านี่
โอ้ มีสัตว์
โอ้โห ไป
อุ้ยเพื่อนๆตามไรวินกับไลลาเลยมานะ
ตามเลยวินกับเลลาไปดูอีกที่มีอะไรอีกอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าอาณาจักรปลาหมอ ทะเลยักษ์ โอเอซิสซีเวิลด์จันทบุรี มีอะไรมั่งครับ อันนี้
เอารับแบบไหนดีพี่
ปลาไปให้
มี30
อันนี้ไปให้อาหารปลาหมอยักษ์ทะเลใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่กระถางหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ค่ะอันนี้กระถางละ100 บาท
กระถาง100 บาทไปเลยวินเอาไปให้ปลาหมอยักษ์กัน
อะไรค่ะ นี่ไงพ่ออุ้ย
ไหนโอ้โห100 บาทได้เยอะมากไปให้ปลาหมอยักษ์กัน
ข้างขวาเราก็ให้ได้นะที่มีแสงแดดส่ง
ไปดูปลาหมอยักษ์ทะเลกัน โอ้โหวิ่งใหญ่วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่เดินดีๆนะครับเดี๋ยวระวังล้ม โอ้โหเป็นนี้เป็นไม้ไผ่นะตรงเนี้ยเราจะได้มองเห็นนะ ไหนเขาให้หย่อนตรงไหนเดี๋ยว ไหนเขาให้หย่อนตรงไหนครับ
นี่ค่ะ
ไหนดูดิปลาหมอยักษ์อยู่นะ ไหนดูดิปลาหมอยักษ์ ไหน
นี่ไงจ้า
ไหนดูดิ ตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โห ดูดิดูดิโอ้โห โอ้โหดูสิดูสิ
โอ้ใหญ่มากเลย
โอ้โห
โอ้ ตัวมันล่มเลย โอ้ดูนี่
นู่นเดี๋ยววินโยนไปไกลๆหน่อยมันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเหรอ เอ้า
เนี่ยโยนไปตรงนู้น โอ้โหโยนทีละตัวทีละตัวจะได้เห็นเยอะๆโอ้โหตัวใหญ่จริงๆ เดี๋ยวมันกินไม่ทันละมั้งพ่อว่าอุ้ยนี่เงาตะคุ่มเลย โอ้โห
ไปตรงแสงไหมพ่อไปตรงแสงไหม
ดู
มาฝั่งนี้มั่งมาฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งนี้มั่ง วินมาฝั่งนี้มั่ง
ถ่ายรูปเห็น
เดี๋ยวฝั่งนี้มั่ง เฮ้ยฝั่งนี้มีไหมมีไม่เห็นมีตัวเลยโอ้โหปลาอะไรไม่ใช่ปลาหมอแล้วตัวนี้ สิ โอ้โหตัวใหญ่มาก วิน โอ้โหนู่นน่ะนู่นน่ะ โอ้โหไรวินถ้าไรวินล่วงไปจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหดูดิ ปลาหมอยักษ์ทะเล ดูสิดูสินี่ ไรวินไรวินไรวิน bye bye ด้วย นู่นน่ะนู่นน่ะโอ้โห นี่ไงนี่ไง นี่โอ้โหหัวโดนไม้ ดูนะดูดิดูดิ
ปลาโลมา
ตัวใหญ่จริงๆนู่นน่ะ หมดยังวินปลาหมดยัง ปลาหมดยัง โอ้โห เอาโยน เอาวินระวังถุงมือนะอย่าให้มันล่วงไปนะถุงมืออะ
เอาย้อน
ดูดิวินโอ้โหปลาหมอยักษ์ปลาหมอยักษ์ ตัวใหญ่มากดูดิ ดูดิ ไหนไหนพี่ลาโยนไปดิ
เยอะไปวินยังไม่ได้เลย
โอ้โห มันชอบใจเลย เอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้เราให้แบบ combo ไหม นี่ไง เทกระถางทีเดียวเลยเทเปล่า
เทเลยนะ
เทไหมเอาเทเลยนะเอาสาดเลยสาดไปนู่นสาดไป นี่ให้แบบ combo เลยดูสิ
โอ้ว้า
อู้
วเดี๋ยวแม่เท
โอ้ว้าว ว้าวว้าว นู่นน่ะอู้หู
ล้างมือก่อนนะวินอย่าเพิ่งเช็ดตู้
มันกินไม่หมดเลยนู่นน่ะ มันตัวใหญ่จริงๆเอาละครับตอนนี้ไลลาไรวินก็จะมาให้นมปลาคาร์ฟนั่นเอง สี่ขวดมาเลยมาคนละสองคนละสอง คนละสอง
คนละสอง
คนละสองวินคนละสอง ไรวินเอาสีอะไรอีก
วินเอาอีกขวดนึง วินเอาอีกขวดนึง
ไรวินเอาอันนึงไรวินเลือกเอาสีไหน สีเหลืองใช่ไหมมาดูดิดูดิดูดิ นี่ปลาคาร์ฟนี่รอเลยอ้าปากเต็มเลยเนี่ย อ้าปากเต็มเลยรอเต็มเลยเนี่ย ไหน
ทีละขวดทีละขวดเลยทีละขวด
เอาเลยวินโอ้โหเอาเลยวินโอ้โหกินใหญ่กินใหญ่ กินใหญ่เอาไม่รู้จะให้ตัวไหนละครับคราวนี้เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่รู้จะให้ตัวไหนครับ โอ้โห ป้อนตัวอื่นมั่งดิพี่ลาขยับให้ตัวอื่นมั่ง โอ้โหดูดใหญ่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  เลยวินมองด้วยสิครับมันหมดยัง ดูดิ ยังไม่หมดเลยเอาแบ่งหลายๆตัวแบ่งหลายๆตัว เต็มเลยโอ้โหฟังเสียงฟังเสียงครับฟังเสียงครับเด็กๆฟังเสียงครับเด็กๆโอ้โหเหมือนเด็กดูดนมไหมเนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยดูดิเหมือนเลยวินดูดนมเลยดูนะ มีสีขาวด้วยเลยวินจุ่มลงวิน นี่นี่นี่กินใหญ่นี่นี่ดูนี่ดูนะโอ้โหดูปากดิ สีทองก็มี ดูดิ เอาแบ่งแบ่งแบ่งไหนของไรวินอ่ะ โอเคหมดแล้วใส่ถังนะ อ้าวได้ของเล่นแล้วไม่ยอมเลยไปตามไป รอไรวินด้วยครับรอไรวินด้วย วิ่งเลยวินวิ่งตามพี่ลาเลย ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟนี่ สี colorful มากเลยครับนี่ colorful มากเลย ตัวไหนลูก อ๋อนี่
ทำสปาได้
นี่เป็นปลา อะไร เขาทำสปา อ๋อทำสปา สีสันสดใสมากเลยครับ ไปเลยวินมีปืนปลาลงมาแล้ว ไปตามไป ตามพี่ลาเข้าไปข้างในไป มีอะไรครับ โอ้ ชิงช้า ไหนไหนไหนลองขึ้นที่พี่เลลา โยกได้เปล่าแกว่งได้ไหมเอา โอ้โห พกปืนด้วยพกปืนด้วยยิงใหญ่เลย ยิงอ้วยิงใหญ่เลยโอ้โห ได้ปืนยิงใหญ่เลยโอ้โห จับดีๆนะเฮ้ย พ่อว่าอะไรวินน่าจะเป็นทาซานละมั้งเนี่ยดูดิโอ้โห ของมันเต็มเลยนะ นั่นนะ โอ้ยิงอีกแล้วยิงแล้วไป ดูกวางกันวินไป ไปดูกวาง ไป แกว่งชิงช้าเหรอครับ ทำเอง handmade นะเนี่ย นี่เลยไป ดูน้องกวางกัน
ไปป้อนอาหาร
น้องกวางเขาให้เลี้ยวไปทางไหนเอ่ยไหนดูป้ายก่อนดูป้ายก่อน ดูป้ายก่อน นี่กวางลูซ่าเดียนี่ไงลูซ่าเดียไปเลยตรงไป อ๋ออะไรวิน ถึงกวางยังวินนี่ไงวินเจอแล้วเจอกวางแล้ววิน นี่เลยนี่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 นอนอยู่นี่ นี่ไง ซื้ออาหารตรงไหน มา ไปเร็วไปให้อาหารกวางไป โอเควิ่งดู เอาซื้อถั่วเอาถั่วก่อนมาเอาวินให้วินมั่ง เอาเร็ว ไปให้อาหารกวาง โอเค อ่ะไหนไหนไหนเลยวินให้ตรงไหนครับ
ให้
นี่ไงตัวผู้มีเขาวินตัวเมียไม่มีเขาเลยวินจะให้ตัวผู้หรือตัวเมีย ไปหย่อนฝั่งนี้ดิ
แม่จับด้วยแม่จับด้วย
ไหนไหนไหนเอาพี่ลาให้ตอนไหนเลยวินวินค่อยๆไหนของพี่ลาอยู่ไหน พี่ลาหมดแล้วเหรอ นี่เลยโอ้โหเต็มเลยวิน ดูดิเอาอะไรวินไม่กล้ากลัวมันกัดมือไงวิน
โทษมันเดี๋ยวมันก็เคี้ยว
นี่เลย มันเคี้ยวหมดแล้วนู่นนะ จับได้จับได้
ตัวนี้มันไม่ได้กินอ่ะตัวนั้นอ่ะ
นี่ตาละห้อยเลยตาละห้อยเลย น่าเศร้าน่าเศร้า
ทำไมหมดเร็วจังเลยให้ยื่นทีละอัน
เลลาให้เป็นเลลาให้ทีละฝักเลยสองฝักเลยโอ้นุ่นอยู่ข้างในยังเต็มเลยวิน นุ่นเต็มเลยนี่ ไป next station ไปเร็วสถานีต่อไป ฮะ เลยวินจะเอาอะไรครับไอศครีมเหรอครับ ได้อะไรอีก อยากได้ขวดน้ำอีกอ้าว อันไหน
เอาสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ
อืม
ยาไม่เอาไก่
ได้ขวดน้ำอะไรครับขวดน้ำอะไรขวดน้ำโลมาเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว ไอติมไหมไอวินเจไอติมเปล่า ไอติมเอาติมเอาติมไหน ไอวินเอาไหนไอติมอ่ะ เอาเลือกเลยเลือกเลยครับ เอาไหนครับ
ไอติมกัน
ไอวินสีฟ้าพี่ลาสีชมพู โอเคครับตอนนี้ก็จะไปที่รถแล้วครับผม จะไปที่ระยองต่อนะครับขุมทรัพย์อะไรเนี่ย ไหนโอ้โหลอดถ้ำด้วยลอดถ้ำด้วย โอ้เลยวินไปโน่นแล้ว นี่เลยลอดถ้ำแล้วทางออกทางนี้นี่ ของฝาก เพียบเลยครับผม นี่เลยมีน้ำผึ้งด้วยน้ำผึ้งพันปีเปล่า นี่ไง
โอ้ยมียางลบยางลบลูกปลา
อ่ะ
นี่มียางลบด้วยค่ะ
ไหนยางลบว้าว
มียางลบลูกปลา
แต่บังเอิญของหนูเต็มไปหมดแล้วไป